มี FC สงสัยว่า Osuka OSID 831 M1 เนี่ย ซื้อไปแล้วครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าสายสะพายมันคล้องตรงไหน รุ่นของ Osuka OSID 520 ก็คือรุ่นนี้ เขามีที่คล้องสายมาให้ เนี่ยที่คล้องสายเขาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีสายสะพายมาให้ ส่วนรุ่นใหม่ที่เขาให้มาเนี่ย Osuka OSID 831 กับ Osuka OSID 832 รุ่นนี้ มันไม่มีสายด้านหลังมาให้ครับ สายด้านหลังไม่มีมาให้เลย ลูกค้าถามว่า ซื้อมาแล้ว บ่หูจักหม่องใส่ว่าสันอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยกันว่าสายสะพายเขาใส่ตรงไหน อย่าเพิ่งตกใจ สายสะพายครับ ที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันมีอยู่2ชุดด้วยกัน ชุดแรก จะเป็นสายคล้อง ชุดที่2ก็จะเป็นสายสะพาย 832 ก็เหมือนกัน ชุดแรกสายคล้อง ชุด2สายสะพาย ให้เราคล้องใส่ตรงนี้ครับ มันมีที่คล้องใส่อยู่เห็นว่าก็ได้ ซุมเจ้าก็ ถอดออกมาแบบนี้เลย แล้วสอดเข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวเนี่ยผมดูลวดลายมันก่อนนะ นี่ฮะ สอดเข้ามาแบบนี้ปุ๊บ สอดเข้ามาปุ๊บ แล้วเราเอาใส่ตรงนี้ หลังจากนั้น ม้วนใส่เข้าไป พับใส่ตามร่องเนี่ยมันเหมือนกับกระเป๋านั่นแหละเพื่อนๆเห็นไหม แค่นี้ก็จะได้แล้วสะพายได้แล้วแค่นี้ โอ้โห ไอตัวนี้เราก็เอามา ใส่ตรงนี้ครับ สอดใส่เข้าไปสอดใส่สายไปครับ หลังจากนั้น เราก็พับสายแบบนี้เลย แค่นี้มันก็เป็นสายสะพายแล้วครับ จะไปคิดยากอะไรบางคน ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะอันนี้ก็ไม่ว่ากันครับ แค่นี้ครับ มันใส่ได้แล้วครับ ไม่มีตกด้วยครับ เดี๋ยวผมยกให้ดูนี่ฮะ ไม่มีตกครับ กระเทียกแบบนี้เลย ไม่มีตกครับ รุ่นที่เป็น520มันจะมีสาย ตรงนี้สายท้ายเนี่ยมาให้ เพราะฉะนั้นเราเอาไอ้ตัวนี้สอดใส่ก็ได้ เนี่ยสอดใส่ตรงนี้ปุ๊บคือจบเลย เนี่ยใส่ตรงนี้คือจบ แต่รุ่นพวกนี้เนี่ยมันไม่มี ตั้งแต่โอซิด5เอ้ยไม่ใช่โอซิด831ไปจนถึงโอซิด832เนี่ย เขาไม่มีสายตรงนี้มาให้ แต่เขา ให้ตัวนี้มาแทนเนี่ยตัวรัดเนี่ย เราก็สอดเข้าไปเหมือนกับใส่กระเป๋านั่นแหละ สำหรับใครที่ยังไม่มีครับผมแนะนำเลยที่รุ่นนี้ ใช้คุ้มครับ งานเล็ก มอไซค์ หรือว่าเอาไว้ถอดล้อรถยนต์รถเก๋งเนี่ยผมแนะนำ OSID831 ก็พอครับ เหลือๆครับ แบตหนึ่งลูกใช้ได้ยาวๆครับแต่ว่าการรักษาแบตเนี่ยเหมือนเดิม ชาร์จกระตุ้นอยู่ตลอดนะฮะ อาทิตย์ละสองครั้ง หรือ1ครั้งก็ได้ครับ นะถ้า2ครั้งก็จะดีนะเพราะว่ามันก็เหมือนแบตนะมันต้องกระตุ้นตลอด เหมือนแบตรถยนต์นะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ 2-3 อาทิตย์ไปแบบนี้ พอจะใช้แล้ว แบตมันอ่อนนะฮะมันก็ทำให้แบตมันเสื่อมนะครับเราไม่ชาร์จไว้ตลอดเพราะฉะนั้นก็ต้องกระตุ้นไว้ตลอด จัดไปครับ 2,000 กว่าบาทครับ 2,800 กว่าบาทรวมค่าจัดส่งไม่แพงครับผม